นี่กำลังรอเลขตัวที่สามก็เป็นครั้งแรกของแนนนะคะ ที่ได้
อุ้ยสี่สี่หวยเบิ้ล
มาจุด ขอเลข ตื่นเต้นกำลังขึ้นมาทีละนิด ทีละนิด รออีกตัวหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ เราต้องจุดข้างบนให้ไหม้ก่อนใช่ไหมถึงจะขึ้น
ใช่จับตรงลวดอะเราแล้วก็ไปจุด
แล้วเลขก็จะขึ้น
แล้วมาตัดหัวทางตัวเอาเอาตัวหนังสือออกข้างหน้าเราจะได้เห็น
นี่คือ ความเชื่อของพุทธศาสนิกชน แต่ต่างชาติเขาเชื่อเหมือนเรานะ
วันนี้ดัง
ห้าหกโอ้ รอลุ้น รอลุ้นตายทั้งงวดนี้ถูกว่าไงอะเจ๊
ก็ดีสิ
ก็ดีนะ
อืมแบ่งกันใช่ไหม
มาดีใจด้วยดีใจด้วย
แซวแซวแซว
ดีใจด้วย
ห้าหก คนที่จุดนี่ก็ได้อานิสงส์ใช่ไหม
เฮ้ย
อ่ะตัวเองว่า
โค้ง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 
ตัวเองว่าเลขอะไร เลขของคุณแนนซี่ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ
โค้งโค้ง
เขามีแม่น้ำหนึ่งเราแม่น้ำสองเหรอ เออ แม่น้ำเพชร แม่น้ำเพชร ห้าหก อันนี้งวดของวันที่เท่าไหร่วันที่หนึ่งเหรอ
หนึ่งเมษา
โอ้ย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 
แปดก็หัวกลมๆนะข้างบนนะเฮ้ยเป็นตามสีเลยอยู่เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอาตัวเองถ่ายว่าเลขเลยพี่ว่าห้าหกแปดหรือเปล่า
แปดนะ น่าจะเป็นแปด
ถ้าแปดนะเลขพญานาคหรือเปล่าห้าในเลขพระราหู
หกแปดห้าหกแปดนี่ก็มีมีเก้าให้อยู่เหมือนกันเนาะ
เอาจริงว่า
น่าจะเป็นแปด สี่สี่หนึ่งสี่สี่หนึ่งโอ้ยเลขที่ห้องหนึ่งสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่ศูนย์สี่สี่
อ๋อของใครของมัน สมมุติถ้าเราไปจุดใช่ไหมเลขของใครของมันก็จะขึ้นใช่ไหม
ใช่ขึ้นขึ้นมา
ศูนย์หรือเก้า
ถ้าเก้าเลขพญาครุฑเอ้ยเอ้ย
ตรงนี้
อดทนรอท่านผู้ชมคะนี่คือการที่เรามาไหว้ท้าวเวสสุวรรณที่วัดบางชันหรือวัดราชสัทธาธรรม แล้วก็มีการจุดธูปพอจุดเสร็จเลขจะขึ้นอ่าแล้วมาลุ้นกันเลขตัวสุดท้ายจะเป็นอะไรห้าหก
ศูนย์ซะแล้วบ้างงานนี้
โหเป๊ะมาห้าหกศูนย์ศูนย์
ศูนย์หกศูนย์เป็นแล้วมั้ง
ก็ที่เมื่อกี้คุยเรื่องน้องสาวไง
อืมหก
ที่น้อง
ใช่เลยอ่ะ
ศูนย์ ศูนย์จริงๆเนี่ยศูนย์
เห็นไหมเชื่อไหม
ใช่ใช่ใช่
ศูนย์ของหนึ่งก็ศูนย์น่ะเฮ้ย
เอาเอาแล้ว
เจ็ดสองศูนย์ของแม่หกสองศูนย์ของไอ้หนึ่งเจ็ดสองศูนย์
ของหนู
ห้ากับสองก็ตัวเดียวกันนะ
ห้าหกศูนย์
ศูนย์จริงๆอะเห็นไหม
เห็นปะเมื่อกี้คุยเรื่องน้องสาว
ดูดูไม่ออกนะตอนนี้
ของหนึ่งก็เจ็ดสองศูนย์เว้ย
อายุหกสิบเกิดวันที่ห้า
อืมอืม อืม
อ่ะ
สองเลย
นะ
นะคะ นี่คือการมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณที่วัดบางชัน
ไม่ถ่ายของหนึ่ง
สาธุ เราก็จ้าขอบคุณค่ะ ค่ะ
ของหนึ่งตรงกับแม่เลยสองศูนย์เลขท้าย
ต้องมีดอกไม้ ดอกสีแดง
ของลุงหกเจ็ดสองศูนย์ของยาย
ดอกกุหลาบแดงเก้าดอก น้ำแดง
ของลุงเจ็ดสองศูนย์
น้ำมันเป็นชุดชุดละเก้าสิบเก้า
เลขศูนย์เจ็ดสองเลย
แล้วแล้วแต่เราทำบุญ
เลขศูนย์เจ็ดสองมานี่มาเดี๋ยวฟังเร็วไปไหน.